เป็นยังไงบ้างครับที่รัก อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
จะว่าไปวันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีเสียงนกคอยร้องจิลิจิลิเชียร์เราด้วยโรแมนติกสุดๆเลยอะครับ
วิวใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
แต่ถึงวิวจะสวยยังไง ก็สวยสู้ที่รักไม่ได้หรอกครับ แน่ยิ่งเขินยิ่งดูน่ารักนะครับนี่อะเฮ้ย
<laughs> ว่าพี่ก็ชมเกินไป
อืม
อะไรคะเนี่ย มีดนตรีสดด้วยเหรอคะ
ที่รักครับ เราก็คบกันมาสามปีแล้วนะครับ พี่เนี่ย รอคอยช่วงเวลานี้มานานแสนนาน รอคอยช่วงเวลาที่จะมีโอกาสที่พี่จะมอบสิ่งดีๆให้กับปาล์ม พี่ว่า มันถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะครับ ขอบคุณนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไม่ทิ้งพี่ไปไหน วันนี้ พี่จะทำตามที่สัญญาไว้ จะทำให้คนรักของพี่ ซึ้งจนน้ำตาไหลให้ได้เลยครับ
โอ๊ยกูทนคบกับมึงไปได้ไงตั้งสามปีเนี่ย